วันจันทร์ต้นสัปดาห์มาก็แบบว่าแซ่บเลยนะคะวันนี้นี่จัดหนักนะคะ
คือเมื่อวันเสาร์เนี่ยวันนั้นผมมาแทนน้องสักคนหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยข่าววันนั้นเนี่ยแทบไม่ได้หายใจหายคอเลย
อือหือ ค่ะ
คือแต่ละข่าวนี้แรงและเป็นข่าวที่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับหลายๆข่าวก็จะต่อเนื่องมาจากข่าวในวันนั้น
อืม ใช่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะข่าวที่เป็นกระแสมากๆเลยนะคะทำให้คนที่ไม่เคยรู้จัก
ครับ
Bottom Blues ตอนนี้ก็รู้จักแล้วว่าแอมมี่คือใครเออเป็นครั้งแรกที่มาเปิดใจใช่ไหม
ถูกคือตั้งแต่มันมีกระแสในโซเชียลคือคือเขาเคยออกมาพูดแล้วล่ะในเรื่องของออกมาขอโทษภรรยาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะแต่ก็คือผ่านโซเชียล
ถูกต้องนะฮะออกมาพูดด้วยตัวเองด้วยแต่แต่มันไม่ได้พูดถึงกรณีของชุดชั้นในสีดำนี่ไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่าจนมีการฟ้องจนเพื่อนอ่ะแม่ของผู้หญิงที่เป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนที่คบกับคุณแอมมี่เนี่ยฟ้อง คืองงไหมคือปกติ
ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งจะฟ้องเตรียมจะฟ้องถ้าน้องไอด้าเนี่ยไม่หยุด
แล้วฝ่ายนั้นนี่ไม่ใช่ผู้หญิงเลยนะคือเป็นเพื่อนแม่ของเพื่อนอีกทีนึงอ่ะ
อ๋อ เออถูก
คือเรื่องราวมันซับซ้อนแต่ล่าสุดในแอมมี่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เราไปฟังดูครับ
วุ่นวาย
อ่ะ ใช้เวลาตั้งสติอยู่หลายวันนะครับในที่สุดเมื่อเย็นที่ผ่านมาฮะนักร้องหนุ่มคุณพ่อลูกหนึ่งนะครับแอมมี่บอททอมบลูหรือว่าชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นะครับก็ออกงานอีเวนต์ครับเผชิญหน้ากองทัพสื่อที่ห้างดังแห่งหนึ่งนะครับย่านศาลายาครับเพื่อชี้แจงเรื่องราวก่อนหน้านี้นะครับ ไอ จี เดือดนะครับเมื่อไอด้าลุกขึ้นมาโพสต์รูปชุดชั้นในสีดำนะครับและก็ตามหาเจ้าของพร้อมกับพาดพิงถึงสาวปริศนาในโลกโซเชียลที่รู้จักดีในชื่อของตีดี้นะครับจนกลายเป็นสงครามแฟนคลับระหว่างไอด้าทีมกับตีดี้ทีมเนี่ยแหละครับ ก่อนที่จะซาลงไปนะครับเพราะมีกระแสว่าอ่านี่คุณแม่ของเพื่อนคู่กรณีไอด้าจะออกมาฟ้องถ้าไอด้าไม่ยอมหยุดครับ
ซึ่งวันนี้นะคะตลอด แปด นาทีที่อยู่ต่อหน้าไมค์หลายสิบสื่อแอมมี่เนี่ยมามุกเดิมเหมือนตอนเปิดใจเลิกไอด้าเลยล่ะค่ะคือเจ้าตัวก็ยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นอ้างว่าเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเก่าที่บังเอิญไอด้าไปเจอแล้วก็กลับกลายมาเป็นเรื่องอีกครั้งซึ่งก็ได้เคลียร์กับอดีตภรรยาไปเรียบร้อยแล้วปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างเขากับไอด้าก็ดีขึ้นส่วนเรื่องบุคคลอื่นนักร้องวัยรุ่นขอไม่พูดถึงซึ่งตลอดการสัมภาษณ์แอมมี่เนี่ยนะพยายามตีตัวออกจากวงสัมภาษณ์ตลอดเวลาค่ะ
อืม
ผมไม่ได้ขออ่าโทษใครนะครับ เพราะยังไงผมมันคือความผิดของผมที่เป็นตัวต้นเหตุแล้วก็ ต้นเรื่องทุกอย่าง คือวันนี้ผมขอโอกาสที่จะออกมาขอโทษทุกๆคนที่ อ่าทำให้เดือดร้อน แล้วก็ขอโทษที่อ่าทำผิดพลาดแล้วก็ทำไม่ดีไปในอดีต ผมขอโอกาสให้ ทุกคนได้ดำเนินชีวิตต่อแล้วกัน
แอมมี่กำลังจะบอกว่าตอนนี้เรื่องกิ๊กไม่มีแล้ว
อ่า ครับเท่าเท่านี้แล้วกันครับ
เรื่องเออ
ผม
อืม
เอ่อขอโทษแล้วก็ไม่อยากพาดพิงถึงใครทั้งสิ้นแล้วก็
เออ
ครับไม่มีประเด็นอะไรครับไม่อย่าพาดพิงเลยครับเรื่องพวกนี้มันมัน sensitive มากๆนะครับแล้วก็เรื่องนี้อย่างที่บอกมันไม่ได้มียังไงผมก็เป็นต้นเหตุ
อืม อืม
อ่าที่ทำให้เกิดเรื่องผม
อืม
ขอโทษแล้วขอพี่ๆนะแบบว่า
อืม
ทุกๆคนเลยอะเราช่วยกันจบเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าผลกระทบมันไม่ได้ตกกับผมคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
อืม
หลายๆคนก็เกิดความเสียหายนะครับผม
แต่ตอนนี้ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของเรากับไอด้าดีขึ้นใช่ไหมครับ
ผมขอ ครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นครับแล้วก็
แล้วโอกาส
มีแอบไปช็อปปิงกันบ้างครับ
แล้ว
อืม
แอมมี่คะกับทั้งสองฝ่ายอย่างทั้งเราไอด้าแล้วก็ผู้หญิงฝั่งหนึ่งเราได้มีคุยมีเคลียร์กันก่อนไหมคะ
มีโอกาสจะกลับไปคืน
ครับ
ได้เคลียร์กันจบไหมเพราะว่าเออ
อืม
ครับไอ้เรื่องคดีความอะไรนี้ผมอ่าได้ยินมาแต่ว่าก็ไม่ได้ทราบอะไรลึกลึกซึ้งนะครับ
อืม
เอาเป็นว่าประมาณเท่าเนี้ยคือหลายคนเข้าใจผิดว่าเออ
อืม
กลับไปมีความสัมพันธ์กับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆแล้วมันเกิดจากการโพสต์ตอบโต้กันมากกว่า
อืมอืม อืม อืม อัน
กับอีกฝ่าย
คือเราเคลียร์กับทาง
นี้เหมือนมันมีข้อความ
หนึ่งเขา
นั้นเรียบร้อยแล้ว
มาชี้แจงว่าเหมือนแบบว่าเขารู้จักเราจริงตอนที่แบบไปต่างประเทศอันนั้นจริงไหมคะเรื่องนี้
อ๋อไม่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 น่าใช่นะ
อืม
คือมัน
อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ทันทีที่เราสัมภาษณ์แอมมี่เสร็จปุ๊บ True Inside ก็โทรไปหาไอด้าทันทีนะครับ เพื่อสอบถามความสัมพันธ์ที่แอมมี่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอดีขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งเธอเองก็ตอบแบบไม่ค่อยสะดวกใจสักเท่าไหร่นัก ยืนยันแค่ว่ายังเป็นเพื่อนที่ดีกับอดีตสามีได้ครับ
พี่คะไม่ แล้วก็ไม่สะดวกพูดด้วยเพราะว่าคือคุยกันแล้วว่าโอเควันนี้ เขาจบแล้วก็จะให้มันจบไปเลยอะค่ะพี่
อ๋องั้น
แสดงว่าเขาให้สัมภาษณ์แล้วเหรอคะ
เขาให้สัมภาษณ์แล้วครับต้องถามหน่อยเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเราเช่นประเด็นนี้เขาบอกว่า เออมันความสัมพันธ์มันดีขึ้นแล้วมีการได้ไปเดินช้อปปิ้งหรือว่าไปเดินเล่นด้วยกันอันนี้จริงไหมครับ
ตรงนี้ไม่ไม่สะดวกจริงๆค่ะพี่เนาะเพราะว่าหนูก็คุยกับผู้ใหญ่ด้วยไงคะ
อืม
คือแบบสัญญากันไปแล้ว
คือการไปคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยเป็นการคุยกันทั้งสามคนเลยใช่ไหมครับ
คือไม่ได้เป็นคนคุยกันทั้งสามคนค่ะหนูคุยเอง
หลายคนเป็นห่วงน้องเงี้ยในด้านของครอบครัวเนี่ยเราก็อนุญาตให้เขามาดูแลลูกหรือว่ามาเจอกับเราได้เป็นปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าก็เป็นเพื่อนกันได้เราเราเราไม่ได้ไม่ได้โกรธอะไรแล้วค่ะพี่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คาดว่าเรื่องนี้น่าจะจบแบบคลี่คลายนะถ้าให้เดานะอ๋อ
ผมผมว่าจบแบบความรู้สึกผมนะจบแบบต้องจบมากกว่า
ใช่ก็คือแต่เท่าที่เดาไงคือเหมือนกับว่าเขาก็ไปเจอลูกได้ไปช้อปปิ้งไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบถ้าเกิดจบไม่สวยเนี่ยนะคงตัดขาดไง
อ๋อเออใช่ใช่ อ่ะถูกต้องอันอันอันนั้นถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะอันนี้มีสิทธิ์ว่าจะจบสวย
อืมผมมั่นใจว่าคงทั้งสองฝ่ายแหละทั้งสามฝ่ายอย่างนี้ดีกว่าคงไม่มีใครอยากจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ให้มันจบจบไปก็ดีนะฮะผมว่า
อืม ค่ะ ใช่ ถูกฝ่ายหญิงเอาพูดจริงนะสมมติว่าถ้าแบบต้องการจะแย่งจริงตอนนี้ก็บอกเลยว่าแย่งไม่สำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เฟดออกดีกว่าไหมหรือถ้าไม่ต้องการจะแย่งแล้วมาเห็นแบบกรณีนี้เกิดขึ้นเขาก็คงไม่อยากจะได้แล้วอยู่ดี
อืม เออ อืม อืม อ่ะก็อืมก็
ใช่ไหมล่ะ แต่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะข่าวล่ามาเร็วนะคะนั่นก็คือคุณเออัญชลีมีคนบอกว่าเลิกกับสามีที่เพิ่งแต่งงานเมื่อสองปีที่แล้ว
ว่า เอ้าจริงว่า
เออนี่สดๆร้อนๆเลยยังแบบว่ามาแบบไม่ได้มาเป็นกระดาษเลยนะมาเป็นข่าวเล่าก่อนเดี๋ยวยังไงเต็มที่นะคะฟังกันเต็มๆดู ภาพข่าวกันได้ช่วงสี่ทุ่มครึ่งแล้วกัน
โอ้โห ปลายปีนี้มีแต่เรื่อง
อืม
รักๆเลิกๆนั่นเลยนะ
นั่นน่ะสินะ
อืม